ตอนที่ 2999 ดอลลาร์บิ๊กกอด หานเซินรู้ว่ารัศมีการโจมตีของค้อนคินสกายก็อดนั้นน่ากลัวแค่ไหน แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ มันเป็นอาวุธที่ทรงพลังจนไม่มีใครสามารถควบคุมรัศมีพลังของมันได้ โชคดีที่ยิ่งใกล้จุดศูนย์กลางของการสั่นสะเทือนมากเท่าไหร่ พลังสั่นสะเทือนที่ได้รับจะมีมากขึ้นเท่านั้น พวกเขาอยู่ค่อนข้างไกล ดังนั้นพลังสั่นสะเทือนที่พวกเขาได้รับจึงพอทนไหว พระเจ้าชั่วพริบตารู้ถึงที่มาของค้อนคินสกายก็อดและเธอก็รู้ว่าพลังของค้อนนั้นสามารถทำลายพลังได้ทุกอย่าง เธอเลิกสนใจเป่าเอ๋อและ teleport ไปเหนือหัวโกลเด้นโกเลอร์ เธอประกบมือเข้าด้วยกันและสร้างสัญลักษณ์ประหลาดขึ้นมา มันถูกปล่อยออกไปใส่โกลเด้นโกเลอร์ โกลเด้นโกเลอร์กำลังคายประตูออกมา ประตูทองนั้นเพิ่งจะออกมาจากปากของมันได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ก่อนที่มันจะถูกแช่แข็งไปอีกครั้ง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเวลาเพียงชั่วครู่ หลังจากนั้นพระเจ้าชั่วพริบตาก็ teleport หนีจากการโจมตีของราชาไป และปรากฏตัวตรงหน้าของหานเซินเธอยื่นมือออกไปคว้าไลท์ซีเซอร์ที่หานเซินกำลังถืออยู่ หานเซินรู้ว่าพระเจ้าชั่วพริบตานั้นหวาดกลัวต่อประตูทองของโกลเด้นโกเลอร์และดูเหมือนว่าพลังของเธอไม่สามารถฆ่าโกลเด้นโกเลอร์ได้ เพราะถ้าเธอทำได้ เธอก็คงจะทำไปนานแล้ว เธอคงไม่ทำแค่กักขังโกลเด้นโกเลอร์เอาไว้ด้วยพลังกาลเวลาแบบนี้ ที่พระเจ้าชั่วพริบตาเคลื่อนที่เข้ามาชิงไลท์ซีเซอร์ก็เพื่อที่พวกเขาจะได้ช่วยโกลเด้นโกเลอร์ไม่ได้อีก แค่เทพสปิริตขั้นแอนนิฮิเลชันก็ยากที่จะรับมือถึงขนาดนี้ แบบนั้นแล้วเทพสปิริตขั้น reset จะน่ากลัวถึงขนาดไหนกัน หานเซินพยายามใช้อาณาเขตกาลเวลา แต่มันไม่ได้ผลอะไรต่อพระเจ้าชั่วพริบตามากนัก ขณะที่ตัวของหานเซินเองได้รับผลกระทบจากพลังของพระเจ้าชั่วพริบตา การเคลื่อนไหวของเขาช้าลงไปอย่างมาก เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงเธอจากการแย่งไลท์ซีเซอร์ไปจากเขาได้ เป่าเอ๋อ teleport ไปอยู่เหนือหัวหานเซินและใช้ค้อนทุบเข้าใส่มือของพระเจ้าชั่วพริบตา ไม่ พระเจ้าชั่วพริบตาไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใด แต่หานเซินราชาไปซันมูนก็อดเอฟและสเปซสปิริตนั้นร้องออกมาใบหน้าของพวกเขาดูมืดมน ก่อนหน้านี้แค่เป่าเอ๋อแกว่งค้อนจากระยะไกล ไม่กี่ครั้งมันก็ทำให้กระดูกของพวกเขาเกือบจะแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ ตอนนี้เมื่อมันถูกทุบลงมาใกล้ๆกับร่างกายของพวกเขา มันคงจะฆ่าพวกเขาแน่นอน แต่โชคร้ายที่มันสายเกินไปแล้ว ค้อนในมือของเป่าเอ๋อกำลังจะปะทะเข้ากับมือของพระเจ้าชั่วพริบตา หานเซินรู้ว่านี่เป็นสถานการณ์ที่เลวร้าย เขา teleport ถอยออกไปด้านหลัง และยกโล่เมดูซ่าเกรซขึ้นมา เพื่อป้องกันร่างกายของตัวเอง ราชาไปใช้ร่างสปิริตยกโล่ขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง ขณะที่ถอยหนีออกไปเช่นเดียวกัน ส่วนซันมูนก็อดเอฟและสเปซสปิริตนั้นกำลังหนีเอาตัวรอดอย่างสุดชีวิต หน้าผากของพวกเขาเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ หานเซินและคนอื่นๆกรีดร้อง พวกเขาทั้งสี่ถูกระเบิดกระเด็นออกไปเหมือนกับตัวละครในภาพยนตร์ พวกเขากรากเลือดออกมา สภาพของหานเซินและราชาไปดีกว่าหน่อย มีแค่กระดูกและอวัยวะภายในของพวกเขาเท่านั้นที่ฉีกขาด ส่วนซันมูนก็อดเอฟและสเปซสปิริตนั้นเหลือแค่ครึ่งชีวิตเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งซันมูนก็อดเอฟแขนขาของเขาอ่อนปวกเปียกและบิดเบี้ยว เขากำลังจะพิการ
ดอลลาร์ ดอลลาร์ ดอลลาร์บิ๊กก็อดได้โปรดหยุดทำสั่นสะเทือน พระเจ้าชั่วพริบตายังไม่ได้แตะต้องตัวข้าเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ข้ากำลังจะถูกฆ่าตายเพราะเจ้า
ซันมูนก็อดเอฟพูดขณะที่กรากเลือดออกมา เขาอยากจะร้องไห้
หุบปาก
เจ้าแค่เจ็บนิดหน่อย แต่เจ้ากลับร้องไห้ออกมา นี่เจ้าเป็นเด็ก3 ขวบหรือยังไง เป่าเอ๋อเบ้ปาก แต่หลังจากนั้นเธอก็ยกนิ้วและมีดอกบัวขนาดใหญ่ปรากฏออกมากลีบของมันบานออกและปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์ออกมา ร่างกายของซันมูนก็อดเอฟถูกห่อหุ้มด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์นั้น หลังจากนั้นบาดแผลที่เขาได้รับก็ถูกรักษาด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ดอกบัวที่เป่าเอ๋อใช้ก็คือวิญญาณอสูรขั้นทรูก็อดที่หานเซินได้รับมาจากดอกบัวไลเวล มันคือใบเสมาที่มีพลังในการรักษาขั้นสุดยอด หานเซินมอบมันให้กับเป่าเอ๋อเผื่อในกรณีที่เธอตกอยู่ในอันตราย เธอจะได้ใช้มันเพื่อปกป้องชีวิตของตัวเอง เมื่อซันมูนก็อดเอฟและคนอื่นๆ เห็นว่าบาดแผลของพวกเขากำลังได้รับการรักษา ซันมูนก็อดเอฟก็พูดออกมาอย่างดีใจ
ดอลลาร์บิ๊กก็อดเจ้าทำได้ทุกอย่างจริงๆ
หยุดพูดจาไร้สาระ มอบพลังกาลเวลาและอวกาศพวกเจ้ามาให้กับข้า เป่าเอ๋อตะโกนก่อนที่จะแกว่งค้อนน้อยๆของเธอ เข้าปะทะกับพระเจ้าชั่วพริบตา ซันมูนก็อดเอฟและสเปซสปิริตพยายามรวบรวมพลังเพื่อสนับสนุนเป่าเอ๋อ
ปุ้ม
พลังของค้อนคินสกายก็อดทุบใส่พลังกาลเวลาของพระเจ้าชั่วพริบตาอีกครั้ง เป่าเอ๋อใช้ค้อนคินสกายก็อดต่อสู้กับพระเจ้าชั่วพริบตาแบบซึ่งซึ่งหน้า โดยที่ไม่เสียเปรียบ แต่มันเป็นอะไรที่เลวร้ายสำหรับซันมูนก็อดเอฟถึงแม้เขาจะมีพลังในการรักษาของใบเสมาของดอกบัวไลเวลคอยช่วยเหลือ แต่มันก็แค่รักษาบาดแผลที่เขาได้รับ มันไม่ได้ช่วยป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้น ซันมูนก็อดเอฟและคนอื่นๆ ถูกแรงสั่นสะเทือนอีกครั้ง ทุกคนกรากเลือดออกมาก่อนที่จะถูกรักษากลับมาเป็นปกติ กระดูกของพวกเขาเดี๋ยวแตกหัก เดี๋ยวถูกรักษากลับเป็นเหมือนเดิม ก่อนที่จะแตกหักอีกครั้ง อวัยวะภายในของพวกเขาถูกฉีกขาดและถูกรักษาซ้ำไปซ้ำมา มันเหมือนกับว่าพวกเขาได้รับการทรมานที่โหดร้ายมากๆ มันเป็นอะไรที่รู้สึกแย่แบบสุดๆ ดอลลาร์บิ๊กก็อดแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนี้จริงๆ เขาต่อสู้กับพระเจ้าชั่วพริบตาได้โดยที่ไม่เสียเปรียบ
โอ้ดอลลาร์บิ๊กก็อดไร้เทียมทาน เขาต้องฆ่าพระเจ้าชั่วพริบตาได้สำเร็จ
และนำเกียรติศักดิ์มาสู่สิ่งมีชีวิตของจักรวาล สิ่งมีชีวิตจากเผ่าพันธุ์ต่างๆ เริ่มพูดตามซันมูนก็อดเอฟ พวกเขาเพิ่มคำสองคำท้ายชื่อของดอลล่าร์ไม่มีใครคิดว่ามันเป็นสมญานามที่ไม่คู่ควร สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ในจักรวาลนี้คิดว่าดอลล่าร์นั้นเป็นยอดฝีมือที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนี้ ระดับขั้น True God คนอื่นๆ อ่อนแอเกินไปเมื่อเทียบกับดอลลาร์ การเรียกดอลลาร์ว่า Big God จึงเป็นการแยกเขาออกมาจากขั้น True God คนอื่นๆ น่าสนใจ จักรพรรดิมนุษย์หลีตาขณะที่มองดูเป่าเอ๋อต่อสู้กับพระเจ้าชั่วพริบตา ผู้หญิงชุดแดงที่ยืนอยู่ด้านหลังพูดขึ้นว่า ข้าคิดว่าดอลลาร์คนนี้มีโอกาสทำสำเร็จมากกว่าซะอีก แต่หานจิงจือกลับต้องการให้พวกเราสนับสนุนหานเซิน นี่นายท่านแน่ใจหรือว่าเขาไม่ได้ลำเอียง จักรพรรดิมนุษย์หัวเราะและพูด <laughs> ดอลลาร์นั้นแข็งแกร่ง แต่เขาแค่พึ่งพาอาวุธประจำตัวของพระเจ้า เขามีใบเสมาอีวิลโลตัสและกรอกกระดูกนภา และถ้าข้าดูไม่ผิด ค้อนนั้นคืออาวุธประจำตัวพระเจ้าของคินสกายก็อด ข้าเดิมพันว่าคินสกายก็อดจะต้องจุติลงมาเพื่อฆ่าเขา แต่กลับถูกฆ่าตายซะเอง นั่นเป็นวิธีที่เขาได้รับอาวุธประจำตัวของพระเจ้าขั้นแอนนิฮิเลชันมา ถึงแม้คินสกายก็อดจะเข้าสิงสิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายอ่อนแอ และการจุติลงมาจะทำให้เขาอ่อนแอลงไปมาก แต่การจะฆ่าคินสกายก็อดก็ถือเป็นเรื่องยากอยู่ดี แถมในตอนนั้นเขาก็ไม่ได้มีค้อนคินสกายก็อดเหมือนกับที่เขากำลังใช้อยู่ในตอนนี้ จักรพรรดิมนุษย์พยักหน้าและพูด เขาเป็นคนที่หาได้ยากมากๆ ข้าไม่รู้ว่าเขามาจากไหน แต่ยีนของเขานั้นซับซ้อนมากๆ พวกมันซับซ้อนยิ่งกว่ายีนของสิ่งมีชีวิตจาก God Sanctuary ซะอีก ขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกัน หานเซินถือ Light Scissor เข้าไปหาโกลเด้นโกเลอร์ เขารู้ว่าเป่าเอ๋อนั้นมีเวลาไม่มากนัก เขาจำเป็นต้องช่วยโกลเด้นโกเลอร์และจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุด ในการต่อสู้ที่ดุเดือดแบบนี้ เป่าเอ๋ออาจจะคงร่างซีโนเจเนอิกของหานเซินได้ไม่ถึงชั่วโมง ก่อนที่เธอจะพลังหมด ตอนที่ 3000 ชั่วพริบตาไร้ที่สิ้นสุด เป่าเอ๋อกวัดแกว่งค้อนและก่อให้เกิดการสั่นสะเทือนที่รุนแรงขึ้นซ้ำๆ เนื่องจากรัศมีการทำลายล้างที่เป็นวงกว้างของมัน พระเจ้าชั่วพริบตาจึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ นอกจากนั้นพลังกาลเวลาของเธอยังถูกพลังของค้อนคินสกายก็อดทำลาย เธอจึงไม่สามารถใช้พลังย้อนเวลาได้ เมื่อเห็น Light Scissor ในมือของหานเซินกำลังจะตัดพลังกาลเวลาที่กักขังโกลเด้นโกเลอร์เอาไว้ พระเจ้าชั่วพริบตาก็ขมวดคิ้ว อย่าคิดว่าค้อนคินสกายก็อดจะทำให้เอาชนะข้าได้ พระเจ้าชั่วพริบตาพูด เเธอยกมือขึ้นมาดึงผมเปียและปล่อยผมลงมาเหมือนกับน้ำตก มันยาวลงมาถึงข้อเท้าของเธอ ผมเปียของเธอดูแปลกประหลาด มันเกือบจะดูเหมือนกับว่าเส้นผมของเธอนั้นทำขึ้นมาจากคริสตัล และผมเปียของเธอก็ดูเหมือนกับเข็ม พระเจ้าชั่วพริบตาใช้ระหว่างนิ้วจับผมเอาไว้ ดวงตาของเธอเยือกเย็น ขณะที่เธอยกมันขึ้นมาหาใบหน้าของตัวเอง หมื่นวิชาคือความแข็งแกร่ง เวลาคือราชัน ชั่วนิรันดร์นั้นไม่มีที่สิ้นสุด มันเหมือนกับนกที่บินผ่านช่องว่าง มันเกิดขึ้นในชั่ววินาที หนึ่งวินาทีเป็นนิรันดร์ ความโกรธของข้า ชั่วพริบตาไร้ที่สิ้นสุด ในตอนที่พระเจ้าชั่วพริบตาพูดออกมาด้วยเสียงที่เยือกเย็น มันดูเหมือนกับว่ามีเงาของนาฬิกาขนาดใหญ่ปรากฏตรงหน้าของเธอ แต่ทว่านาฬิกาเงานั้นไม่มีเข็มบอกเวลา พระเจ้าชั่วพริบตาเอาผมของเธอไปใส่ไว้ในหน้าปัดของนาฬิกา มันรวมเข้ากับเข็มนาฬิกาเงา ปิฟ มีคลื่นแปลกประหลาดถูกปลดปล่อยจากนาฬิกาเงานั้น นาฬิกาที่เดินอยู่เหมือนไม่มีอยู่จริง ทันใดนั้นปรากฏออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน มันเป็นนาฬิกาที่ดูโบราณราวกับว่าเป็นนาฬิกาของวิหารหรือโบสถ์ที่เก่าแก่ และบนหน้าปัดนาฬิกาก็มีเข็มแค่เข็มเดียว เข็มที่เดินชี้ไปยังเลข 12 กระโดดไป1บล็อก ตอนนี้มันชี้ไปที่เลข1หลังจากที่เข็มนาฬิกาชี้ไปที่เลข1กาลเวลาของวิหารพระเจ้าก็ดูเหมือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงประหลาดขึ้นมา ไม่มีใครมองเห็นว่ามันเป็นพลังงานแบบไหน ดังนั้นไม่มีใครป้องกันมันได้ไลท์ซีเซอร์เปลี่ยนเป็นมังกรสีดำและขาว เพื่อตัดกาลเวลาที่กักขังโกลเด้นโกเลอร์เอาไว้ และหลังจากที่โกลเด้นโกเลอร์เป็นอิสระ มันก็เริ่มคายประตูทองออกมาอีกครั้ง ขณะเดียวกันซันมูนก็อดเอฟและสเปซสปิริตกำลังกลากเลือดออกมา หลังจากที่สนับสนุนเป่าเอ๋อด้วยกาลเวลาและอวกาศ ใบหน้าของพวกเขาก็ดูบิดเบี้ยว ส่วนราชาไปเหมือนกำลังดีใจอย่างมาก เขามองไปที่โกลเด้นโกเลอร์และต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ทันใดนั้นจู่ๆทุกอย่างก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไลซีเซอร์ในมือของหานเซินพุ่งเข้าไปหาโกลเด้นโกเลอร์อีกครั้ง ซันมูนก็อดเอฟและสเปซสปิริตกำลังกลากเลือดออกมาเพิ่มอีก ราชาไปพยายามจะพูดอะไรบางอย่างอีกครั้ง และเป่าเอ๋อเองก็แกว่งค้อนของเธออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทำให้ทั้งมิติอวกาศสั่นสะเทือน มันเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา เหมือนกับว่าวิดีโอถูกเล่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขาทุกคนจะทำเหมือนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้แต่พระเจ้าชั่วพริบตาเองก็ติดอยู่ภายในวังวนที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ เธอทำเหมือนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนกับคนอื่นๆ สิ่งมีชีวิตในจักรวาลต่างก็รู้สึกตกใจเมื่อเห็นแบบนั้น ตำนานกล่าวว่าเทพสปิริตที่อยู่ในวิหารใช้วิชาพระเจ้าได้ ดูเหมือนว่าวิชาพระเจ้าของพระเจ้าชั่วพริบตาจะเป็นวิชาชั่วพริบตาไร้ที่สิ้นสุดนั้น ผู้นำปราสาทนภาพูดขณะที่มองไปที่วิหารพระเจ้าชั่วพริบตาที่กำลังติดอยู่ใน time loop ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาขมวดคิ้วและพูด ชั่วพริบตาไร้ที่สิ้นสุดจะทำให้ช่วงเวลาหนึ่งของกาลเวลาถูกวนซ้ำๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่การทำแบบนั้นไม่ได้ช่วยอะไร ในเมื่อตอนนี้ตัวนางเองก็ต้องติดอยู่ใน time loop ด้วยเช่นกัน นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร นี่คือวิชาพระเจ้า นอกจากวิหารพระเจ้าชั่วพริบตาจะหลุดพ้นจากการควบคุมของปราสาทพระเจ้า พลังนั้นก็จะได้รับผลกระทบจากกฎของปราสาทพระเจ้า แม้แต่นางก็ควบคุมมันไม่ได้ พระเจ้าชั่วพริบตาคงจะหวาดกลัวว่าประตูทองของโกลเด้นโกเลอร์จะเปิดออก ถ้าไม่ใช่เพราะนางหวาดกลัว นางก็คงจะไม่ใช้ชั่วพริบตาไร้ที่สิ้นสุด นี่เป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆ เบื้องหลังประตูทองนั้นมีอะไรอยู่กันแน่ แม้แต่เทพสปิริตขั้น Annihilation ก็ยังหวาดกลัวมันแบบนั้น ผู้นำปราสาทนภาจ้องมองไปที่ประตูทองของโกลเด้นโกเลอร์ด้วยความสนใจ แต่โกลเด้นโกเลอร์กำลังติดอยู่ใน time loop และการกระทำของมันก็ถูกวนซ้ำไปซ้ำมา ประตูทองออกมาจากปากของมันนิดหนึ่งก่อนที่จะกลับเข้าไป มันไม่สามารถเปิดออกได้ ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาพูด ไม่ว่ามันคืออะไร ตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อีกแล้ว วิหารพระเจ้าชั่วพริบตาจะกลายเป็นสถานที่ปิดตาย ใครก็ตามที่เข้าไปข้างในจะติดอยู่ใน time loop นั้น พวกเขาคงจะไม่รอด ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาหยุดไปชั่วครู่ก่อนที่จะพูดต่อ แต่นั่นถือเป็นเรื่องที่ดี หานเซินถูกเลือกโดยผู้นำซีเคร็ตและเขาก็มีสปิริตศักดิ์สิทธิ์ของกิเลนศักดิ์สิทธิ์อยู่ สักวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นตัวปัญหา ดอลล่าร์คนนั้นเองก็เช่นกัน เขาเป็นบุคคลปริศนาที่ไม่มีใครรู้จัก ราชาไปก็ทำตัวน่าสงสัยมาโดยตลอด ถ้าพวกเขาไม่ได้ถูกกักขังอยู่ที่นั่น สักวันหนึ่ง พวกเขาต้องสร้างปัญหาขึ้นอย่างแน่นอน เรื่องนี้จึงถือว่าช่วยกระจัดปัญหาหลายอย่างของพวกเรา และมันยังจะทำให้พวกคนที่ซ่อนตัวอยู่ไม่กล้าจะทำอะไร พวกเราแค่จำเป็นต้องซ่อมแซมบาเรียอวกาศ และทุกอย่างนั้นก็จะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ผู้นำปราสาทนภาส่ายหัวและพูด ข้าไม่คิดว่ามันจะง่ายแบบนั้น ผู้คนจากอดีตที่ซ่อนตัวอยู่ต่างก็เฝ้ามอง วางแผนการอย่างลับๆ มานานหลายต่อหลายปี แบบนั้นเมื่อโอกาสมาถึง พวกเขาไม่มีทางยอมปล่อยให้มันหลุดมือไปง่ายๆ การกระทำของหานเซินในวันนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ที่พวกเขายังไม่เคลื่อนไหวก็เป็นเพราะพวกเขารอคอยให้คนอื่นๆลงมือก่อน ไม่ว่ายังไงมันจะมีคนที่ใจร้อนและลงมือก่อนเป็นคนแรก ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาถามขึ้นมา ถ้าพวกเขาจะเคลื่อนไหว แล้วมันจะเป็นยังไง มันยังมีใครอีกที่เป็นเหมือนอย่างผู้นำซีเคร็ตและฆ่าเทพสปิริตได้เหมือนกับฆ่าสุนัข มันยังมีใครที่กล้าไปจีโน่ฮอ ผู้นำปราสาทนภาต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่มีใครบางคนปรากฏตัวและเดินเข้ามาในเขตแดนของวิหารพระเจ้าชั่วพริบตา ผู้นำปราสาทนภาและสิ่งมีชีวิตที่ดูอยู่ต่างก็รู้สึกตกใจ พวกเขาสงสัยว่าใครกันที่กล้าเข้าไปในเขตแดนของวิหารพระเจ้าชั่วพริบตา พวกเขาเห็นผู้หญิงที่สวมใส่ชุดกีบเฮาและรองเท้าส้นสูงสีแดงคนหนึ่ง ในมือของเธอกำลังถือร่มกระดาษสีแดง เธอกำลังเดินเข้าไปข้างใน ขณะที่เธอเดินขาที่ขาวและเรียวยาวของเธอก็แสดงออกมาให้เห็น ส่วนโค้งของเธอดูสมบูรณ์แบบเหมือนกับว่าเธอออกมาจากภาพวาด แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เป้าสายตาของทุกคน ร่มกระดาษในมือของเธอนั้นไม่ได้ถือไว้เพื่อตัวเธอเอง เธอดูเหมือนกับคนรับใช้ เธอกำลังถือร่มให้กับชายที่เดินอยู่ข้างหน้าเธอ เธอดูระมัดระวัง ราวกับว่าเธอไม่ต้องการให้ชายคนนั้นถูกแสงแดดทำร้าย ผู้ชายและผู้หญิงเดินเข้าไปในวิหารพระเจ้าชั่วพริบตา ร่มกระดาษสีแดงปลดปล่อยแสงสว่างออกมาปกคลุมพวกเขาทั้งสอง ไม่มีใครมองเห็นว่าผู้ชายและผู้หญิงทั้งสองคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง ร่างกายของพวกเขานั้นมองเห็นเหมือนกับเงา ขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปในเขตแดนของวิหาร พวกเขาไม่ได้รับผลกระทบจากไทม์ลูป ในที่สุดพวกเขาก็ทนต่อไปไม่ไหว และต้องเคลื่อนไหว และต้องเคลื่อนไหวอย่างนั้นเหรอ พวกเขาไปที่วิหารพระเจ้าชั่วพริบตาทำไมกัน มีคนของพวกเขาอยู่ในนั้นหรือยังไง ผู้นำปราสาทนภาขมวดคิ้ว
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมกับ2ตอนนะครับตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวเดี๋ยวก็เจอกันต่อในตอนถัดไปนะครับทุกคนครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณการสนับสนุนจากคุณธีรพันธ์ด้วยนะครับผมที่สนับสนุนมาอีก100 Gino Point นะครับผม700 Gino Point แล้วนะครับผมคุณธีรพันธ์นะครับขอบคุณมากจริงครับแล้วก็ขอขอบคุณการสนับสนุนจากเพื่อนๆทุกคนด้วยเหมือนกันนะครับผม
ต้องขอขอบคุณจากใจเลยนะครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปให้กับทุกคนพยายามให้เร็วที่สุดนะครับทุกคนนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ